สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัฐภาวีกรัดพรมนะคะ หมอน้ำทิพย์ค่ะ จาก The First Clinic ฉะเชิงเทราค่ะ ตัว Ultra Deep Hair นะคะ จะเป็นเครื่องมือที่มาช่วยในการรักษาคนไข้มีอาการผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านค่ะ Ultra Deep Hair นี้นะคะ จะเป็นการนำเลือดจากคนไข้นะคะ มาปั่นในความเร็วที่คงที่ค่ะ และจะได้ตัวชั้นด้านบนมาค่ะ ชั้นด้านบนนี้จะเรียกว่าไฟบินนะคะ ตัวชั้นไฟบินเนี้ยค่ะ จะมีส่วนประกอบของ platelet หรือเกล็ดเลือด แล้วก็ white blood cell คือเม็ดเลือดขาวค่ะ ตัวชั้นไฟบินนี้นะคะ จะเข้มข้นไปด้วยตัว growth factor ค่ะ เมื่อเรานำเอาชั้นไฟบินนี้นะคะ มาใช้ก็จะส่งผลให้ผมรากผมของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ที่ The First Clinic นะคะ จะใช้เครื่องมือ Injector ค่ะ ในการฉีดตัวไฟบินนะคะ ให้กับคนไข้ค่ะ ในการฉีดหนึ่งครั้งนะคะ จะได้เข็มทั้งหมดถึง เก้า เข็มนะคะ แล้วก็จะสามารถควบคุมปริมาณของตัวไฟบินได้ แล้วก็ควบคุมความลึกได้อย่างเหมาะสมค่ะ ก็จะทำให้หมอสามารถฉีดตัวยานี้กระจายทั่วทั้งหนังศีรษะได้ค่ะ ตัว injector นะคะ ขณะทำจะทำให้เกิด microtrauma ค่ะ ตัว microtrauma นี้นะคะ จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเรานะคะ สร้าง growth factor มากขึ้นค่ะ เมื่อ growth factor ขึ้นไปที่บริเวณรากผมนะคะ ก็จะทำให้ ผมเราแข็งแรงมากขึ้น เส้นหนาขึ้น แล้วก็หลุดร่วงน้อยลงค่ะ ตัว Ultra Deep Hair นี้นะคะ ควรจะทำทุก สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ ทำต่อเนื่องได้ หก ครั้งเพื่อเห็นประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ของคุณเกณฑ์นะคะ หมอทำโปรแกรม Ultra Deep Hair ไปให้เนาะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องปัญหาผมบางผมร่วงตรงบริเวณกลางศีรษะนี้นะคะ หมอก็เน้นบริเวณตรงกลางศีรษะไปให้เนาะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็หลังจากนี้กลับไปนะคะ ช่วงวันแรกถ้ายังมีแบบเลือดซิบๆอะไรอย่างนี้ใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดได้นะคะ แล้วก็สามารถสระผมได้ในวันพรุ่งนี้เช้าได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง อยากผมแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีนะคะ มาพบกันที่ The First Clinic ได้เลยค่ะ